สภาพกดดันแบบนี้ทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อเรื่องของราคาน้ำมันซึ่งณเวลานี้ยังวางใจไม่ได้ทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับดังนั้นหลายคนมีความวิตกกังวลว่าแล้วจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจบ้านเราจนกระทั่งกลายเป็นเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยหรือไม่เราไปดูประเด็นนี้แล้วไปตรวจสอบนะครับกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยเศรษฐกิจและตลาดการเงินนะครับของ EIC Economic Intelligence Center ธนาคารไทยพาณิชย์ดอกเตอร์ชินวุฒิเตชานุวัฒน์ดอกเตอร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาคุยเรื่องของภาพเศรษฐกิจโลกและเศรษฐกิจไทยกันสักหน่อยนะคะ อยากให้ฟัง เอ่อ อยากฟังมุมมองของภาพเศรษฐกิจโลกก่อนนะคะ ณ วันนี้สิ่งที่เราเห็นความเสี่ยงที่เศรษฐกิจโลกหรือบางประเทศอย่างสหรัฐเองจะเข้าสู่ภาวะถดถอยหรืออีเวนต์ยุโรปเนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนจากปัจจัยอะไรบ้างคะ
ครับผมว่าในแง่ของเศรษฐกิจโลกเองนะครับก็เรียกได้ว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับ เศรษฐกิจโลกนี่จริงๆถ้าพูดถึงปัญหาต่างๆเนี่ยเรามีปัญหาซ้ำซ้อนกันมาอย่างน้อยก็สามเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือจากผลของเรื่องของโควิดนะครับที่ มันกระทบในเรื่องของ demand ในช่วงแรกๆนะครับและช่วงที่ช่วงหลังๆเนี่ยก็จะเริ่มกระทบในเรื่องของ supply constraint มากขึ้นนะครับเรื่องที่สองคือเรื่องของตัวของสงครามรัสเซียยูเครนนะครับซึ่งเป็นปัจจัยใหม่แล้วก็ ก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องนะครับต่อเรื่องของ supply ย้ำเข้าไปอีกนะฮะแล้วก็ผลที่ตามมาก็คือส่วนที่สามคือเรื่องของตัวของเงินเฟ้อนะครับซึ่งมีภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นเร่งตัวสูงขึ้นมากทั่วโลกนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะนำไปสู่เรื่องของการที่ภาวะการเงินอาจจะเริ่มตึงตัวในระยะต่อไปนะครับ พูดถึงในเรื่องแรกก่อนนะครับในแง่ของโอไมครอนเนี่ยแน่นอนว่าในช่วงที่การระบาดของโควิดนะครับ มันจะทำให้กระทบต่อเรื่องของ demand เป็นหลักนะครับในช่วงต้นๆเนี่ยแต่ว่าช่วงหลังๆนะครับระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยจะจะเริ่มเห็นว่าในหลายๆประเทศเนี่ย มีการเริ่มผ่อนคลายมาตรการนะครับลดความเข้มงวดของมาตรการในการ ควบคุมควบคุมการแพร่ระบาดลดลงไปนะครับ จะมีแค่ที่เดียวที่มีที่มีประเด็นอยู่ก็คือทางจีนนะครับที่เมื่อสักครู่มีการนำเสนอข่าวไปเราจะเห็นได้ว่านโยบายของทางจีนเองเนี่ยเขาใช้นโยบายที่แตกต่างจากประเทศอื่นนะครับคือใช้ในเรื่องของการที่ควบคุมในเรื่องของ zero covid นะครับเมื่อมีการเจอเคสที่ไหนก็จะมีการล็อกดาวน์นะครับแล้วก็ส่งผลกระทบต่อเนื่องต่อเรื่องของตัวของ
ค่ะ
supply chain นะครับเพราะว่าจีนเนี่ยเป็นแหล่งผลิตที่สำคัญของโลกเลยทีเดียวนะครับแต่โดยรวมใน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 แง่ของตัวของการกิจกรรมเดินทางในประเทศในประเทศประเทศต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าได้เริ่มมีการปรับตัวขึ้นมาดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นปัญหาที่อาจจะเริ่มผ่านมาแล้วนะครับแต่ถัดมาเนี่ยก็คือประเด็นเรื่องของตัวสงครามรัสเซียยูเครนนะครับที่เพิ่งปะทุขึ้นมาเมื่อช่วงปลาย เดือนที่แล้วนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาด้วยก็คือเรื่องมาตรการ sanction นะครับจากทางประเทศตะวันตกต่อทางรัสเซียนะครับผลกระทบตรงนี้กระทบในทั้งในแง่ของเรื่องของพลังงานนะครับโดยเฉพาะน้ำมันเพราะว่าทางรัสเซียเองเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นผู้ผลิตหนึ่งในสามหลักของโลกนะครับ เทียบเคียงไปกับทางสหรัฐแล้วก็ซาอุนะครับนอกจากนี้เนี่ยประเด็นไอ้พวกของ สินค้าหรือชิ้นส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาคการผลิตเองนะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของตัวของ พาลาเดียมหรือแก๊สนีออนนะครับที่มีการผลิตหรือ supply จากทางรัสเซียและยูเครนค่อนข้างเยอะเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นผลกระทบต่อเนื่องไปถึงเรื่องของการผลิตพวกเซมิคอนดักเตอร์นะครับแล้วก็เซมิคอนดักเตอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวที่กระทบต่อเนื่องแหละครับไปสู่เรื่องของการของการภาคการผลิตยานยนต์นะครับ
อือฮึ
ก็ทำให้ในแง่ของ ตัวของ supply chain นะครับทั้งในตั้งแต่เซมิคอนดักเตอร์ไปจนกระทั่งถึงเรื่องของตัวของการผลิตยานยนต์ปีนี้น่าจะได้ผลน่าจะได้ผลกระทบนะครับอย่างที่มีการประเมินขั้นต้นเนี่ยเรื่องของการผลิตรถยนต์เนี่ยอาจจะลดลงไปประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ได้ในปีนี้นะครับ ส่วนที่สามนะครับ เนื่องจากมันมีเรื่องของตัวของโควิด zero โควิดของจีนแล้วมีเรื่องของตัวของสงครามรัสเซียยูเครนแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้ในแง่ของตัวของอัตราเงินเฟ้อนี่มีการปรับเพิ่มขึ้นมาเป็นลำดับนะครับในประเทศตะวันตกยกตัวอย่างเช่นทางสหรัฐเนี่ยโดยเฉพาะเฟดเนี่ยก็มีการสื่อสารนะครับว่าด้วยความที่เงินเฟ้อมีมีอัตราที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับขณะเดียวกันตัวของตลาดแรงงานของเขาเองเนี่ยก็เริ่มมีการฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะต้องมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ในปีนี้เนี่ยหลายๆฝ่ายก็คาดกันว่าตัวของเฟดเนี่ยจะต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอัตราที่เร็วแล้วก็แรงนะครับถึงประมาณเจ็ดครั้งต่อปีนะครับอันนี้ก็ส่งผลนะครับอาจจะเกิดส่งผลให้อาจจะเกิดความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับต่อสถานการณ์ของความเสี่ยงไปสู่ภาวะซบเซาของเศรษฐกิจโลกได้เหมือนกันนะครับหลายๆคนพูดถึงเรื่องของตัว inverted yield curve นะครับว่าตรงนี้เป็นสัญญาณที่จะนำไปสู่ภาวะ ซบเซาทางเศรษฐกิจเนี่ยในช่วงระยะเวลา สิบสองถึงสิบแปด เดือนข้างหน้าหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องเรียนว่าไม่ใช่เป็นเป็นสาเหตุนะครับแต่อาจจะเป็นสัญญาณบางอย่างที่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ บางฝ่ายอาจจะมองว่าเป็นเพราะว่าการที่เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วเกินไปเนี่ยจะไปกระทบเรื่องของการเติบโตในในแง่ของภาคเศรษฐกิจนะครับทั้งในแง่ของต้นทุนการกู้ยืมเงินที่สูงขึ้นภาระชำระหนี้ที่เพิ่มมากขึ้น นะครับแล้วก็พวกราคาสินทรัพย์ต่างๆที่มันจะปรับลดลงแล้วก็เกิด wealth effect กับทาง ธุรกิจแล้วก็ภาคครัวเรือนนะครับแต่บางฝ่ายก็มองว่าอาจจะมองในแง่ดีนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอตัวของ inverted inverted yield curve เนี่ยอาจจะมาจากเรื่องของการที่นโยบายเรื่องของ คิว ที หรือนโยบายการไอตัวตัวขายสินทรัพย์ออกไปเนี่ยอันนี้อาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับเมื่อมีความชัดเจนขึ้นมาเนี่ยตัว inverted yield curve ก็อาจจะคลี่คลายลงไปได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับผลช่องทางผลกระทบกับเศรษฐกิจไทยเนี่ยถ้าโดยสรุปก็จะมีสักสี่เรื่องนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของตลาดนะครับทั้งในแง่ของตลาดส่งออกตลาดท่องเที่ยวไทยนะครับเป็นยังไงอย่างที่สองคือเรื่องของตัวของความเสี่ยงในภาคการผลิตนะครับอย่างที่เรียนไปว่าตัวของเซมิคอนดักเตอร์ที่มันอาจจะขาดแคลนเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะกระทบต่อเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วเราก็เป็นหนึ่งในผู้ผลิตหลักของรถยนต์นะครับของโลกนะฮะ
อืม
ส่วนที่สามคือเรื่องของต้นทุนในแง่สินค้าและบริการที่จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็สี่ก็คือเรื่องของต้นทุนการเงินที่จะมีการปรับเพิ่มขึ้นได้ ครับ
ครับดรชินวุฒิครับไหนๆบอกว่ามันจะมีผลกระทบนะครับต่อเศรษฐกิจบ้านเราทีนี้พอเกิดเหตุการณ์หลากหลายมากมายปัจจัยที่เราคาดเดาไม่ได้ในช่วงต้นปีแบบนี้นะครับทางด้าน EIC เองได้มีการปรับการประมาณการการเติบโตเศรษฐกิจไทยก็ดีเรื่องของอัตราเงินเฟ้อในบ้านเราเอาไว้หรือไม่และอย่างไรครับ
ครับด้วยสถานการณ์ที่มันมีความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของตัวสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยที่มันเป็นปัจจัยใหม่นะครับจากการที่เราเคยประมาณการไว้เดิมเนี่ยเราก็ EIC ก็มีการปรับประมาณการการเติบโตของเศรษฐกิจไทยนะครับในปีนี้เนี่ยลงจากเดิมที่ครับที่เราเคยมองไว้ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเชื่อว่าณปัจจุบันเนี่ยด้วยสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเศรษฐกิจไทยจะขยายตัวได้ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นการปรับลงในเกือบทุกภาคส่วนของเศรษฐกิจนะครับแต่ว่าผลที่กระทบหนักๆเนี่ยจะมาจากเรื่องของตัวของต้นทุน สินค้าและบริการที่จะเพิ่มขึ้นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของราคาพลังงานนะครับซึ่งแน่นอนว่าไอ้การที่ราคาสินค้าต่างๆเนี่ยเริ่มมีการปรับเพิ่มขึ้นจากการที่วัตถุดิบมันเริ่มแพงขึ้นเนี่ยก็จะทำให้กระทบในสองส่วนหลักก็คือเรื่องของการบริโภคภาคเอกชนนะครับที่ผู้คนเนี่ยจะมีกำลังกำลังซื้อหรือมีอำนาจซื้อลดลงไปนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองคือเรื่องของต้นทุนในภาคธุรกิจเองนะครับที่อาจจะทำให้ในแง่ของ กิจกรรมเรื่องของการลงทุนเนี่ยมีการชะลอลงไปจากประมาณการไว้เดิมนะครับ ผลว่าในแง่ของภาพของเงินเฟ้อนะครับที่เราประมาณการไว้เนี่ยเราจะเป็นประเด็นสำคัญต่อเรื่องของตัวของผลกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับในภาพต่อไปเองเนี่ยครับ ก็จะเห็นนะฮะว่าในแง่ของเงินเฟ้อเนี่ยเราประเมินว่าจะมีการเร่งตัวสูงสุดนะครับในรอบ สิบสี่ ปีที่ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผลกระทบตรงนี้จะมาจากเรื่องของตัวราคาพลังงานนะครับรวมถึงราคาอาหารด้วยนะครับถ้าเราดูในตัวของการเปลี่ยนแปลงของราคาดัชนีราคาผู้บริโภคในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าตัวที่มีการเพิ่มขึ้นหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของน้ำมัน พวกไฟฟ้าราคาน้ำมันแล้วก็ตัวของ สินค้าที่เป็นสินค้าประเภทอาหารต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อเรื่องของการบริโภคนะครับแล้วก็มีมิติของเรื่องของการที่ผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นมากกว่าในกลุ่มที่มีครัวเรือนกลุ่มครัวเรือนครัวเรือนรายได้น้อยด้วยเพราะว่ามีการบริโภคเรื่องของตัวอาหารเนี่ย คิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของการบริโภคของเขาเลยนะครับ
ค่ะ
ในส่วนถัดไปนะครับถ้าหากเรามองในประเด็นที่อาจจะเป็นปัจจัยบวกนะครับก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ทาง ภาครัฐเนี่ยมีมาตรการที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการเปิดรับนักท่องเที่ยวมากขึ้นเปิดกว้างรับนักท่องเที่ยวต่างชาติมากขึ้นนะครับโดย อย่างยกตัวอย่างเช่นในช่วงของเดือนพฤษภาเนี่ยมาตรการต่างๆก็จะเริ่มผ่อนคลายลงนะครับตัวของ การเข้าประเทศเนี่ยก็จะใช้ในแง่ของการใช้ เอ ที เค แทนที่จะเป็น พี ซี อาร์ นะครับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวยุโรปนักท่องเที่ยวรัสเซียเนี่ยอาจจะมีการชะลอลงไปนะครับจากการที่มีปัญหาเรื่องของสงครามนะครับปัญหาของการที่ราคาของการเดินทางเพิ่มขึ้นนะครับต้องบินอ้อมไกลขึ้นนะครับก็จะมีตรงตรงนี้ก็จะมีการปรับลดลงไปแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เรามองที่จะเป็นตัวชดเชยผลกระทบตรงนี้ก็คือในส่วนของตัวนักท่องเที่ยวจากฝั่งเอเชียนะครับเพราะว่าเรามี เรื่องของการที่ประเทศเราเปิดแล้วนะครับประเทศเพื่อนบ้านในฝั่งเอเชียเนี่ยเริ่มมีการเปิดเปิดมากขึ้นนะครับเปิดรับนักท่องเที่ยวมากขึ้นซึ่งนั่นก็หมายความว่าเขาเขาอาจจะอนุญาตให้นักท่องเที่ยวของเขาเนี่ยออกมาในต่างประเทศมากขึ้นรวมถึงไทยนะครับ แล้วก็เราก็เริ่มมีเรื่องของ travel bubble นะครับกับทางทั้งมาเลเซียทั้งอินเดียนะครับมีการเจริญความสัมพันธ์นะครับกับทางซาอุดิอาระเบียซึ่งจากข้อมูลของเราเนี่ยก็เป็นเรียกได้ว่าเป็น high spender นะครับถ้าคิดเป็นการการใช้จ่ายต่อหัวต่อวันของนักท่องเที่ยวซาอุเนี่ยเรียกได้ว่ารองเป็นอันดับสองจากจากคูเวตเท่านั้นเองนะครับ
อืม
ฉะนั้นในภาคของท่องเที่ยวเองเนี่ยเราก็มองว่าอาจจะมีการชะลอลงเล็กน้อยนะครับอยู่มาอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ล้านคนนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นการปรับ ที่ลงไปมากนะครับที่เมื่อเทียบกับตัวของผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในส่วนของการใช้จ่ายในประเทศบ้านเรานะครับ
อือฮึค่ะทีนี้สิ่งที่เมื่อสักครู่ดรชินวุฒิเล่าก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนะคะถ้าไปดูตัวเลขล่าสุดก็ไปแตะสูงสุดในรอบ สิบสาม ปีแล้วก็อาจจะเห็นไปสูงถึง สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวเงินเฟ้อด้วยถ้าเรามองผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะจะทำให้ปัญหานี้อย่างรากลึกไปยังเศรษฐกิจไทยหรือว่าเกิดปัญหาจนทำให้เกิดตัว เอ่อ wage price spiral มากน้อยแค่ไหนในมุมมองของ เอส ซี บี EIC ค่ะ
ครับ เรามองว่าความเสี่ยงของเรื่องการของการเกิด wage price spiral ในเมืองไทยนะครับ น่าจะยังน้อยนะครับถ้าเราเปรียบเทียบเรื่องของภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยมันมีความมีมีเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นสูงจริงนะครับแต่มีความแตกต่างกันระหว่างเศรษฐกิจนะครับอย่างในประเทศที่เป็นกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย เงินเฟ้อเขาเนี่ยแน่นอนโอเคมันมาจากเรื่องของตัวราคาพลังงานราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นด้วยแต่ว่า มันมีประเด็นที่ที่แตกต่างก็คือว่าทางประเทศทางตะวันตกอย่างสหรัฐเองเนี่ยตลาดแรงงานเขาดีนะครับมีการฟื้นตัวค่อนข้างจะเต็มที่แล้วนะครับฉะนั้นในแง่ของความเสี่ยงของการที่จะเกิด wage price spiral คือในลักษณะที่ สินค้าเนี่ยมีการปรับราคาขึ้นไปนะครับมีการคาดการณ์เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นราคาสินค้าปรับเพิ่มขึ้นในอัตราที่สูงกว่าอัตราเงินเฟ้อปัจจุบันอย่างมีนัยยะนะครับแล้วก็มีการต่อรองเรื่องค่าจ้างนะครับทำให้ค่าจ้างมีการปรับเพิ่มสูงขึ้นมากเนี่ยอันนี้เกิดขึ้นได้นะครับแต่ขณะที่ในบ้านเราเองนะครับถ้าหากเราดูในแง่ของการฟื้นตัวของตัวตลาดแรงงานบ้านเราเนี่ยยังค่อนข้างจะมีความเปราะบางค่อนข้างสูงนะครับทั้งแง่อัตราการว่างงานที่ยังสูงกว่าระดับก่อนโควิดนะครับในแง่ของการที่คนมีรายได้น้อยลงนะครับจากการที่มีการเคลื่อนย้ายในในส่วนของภาคเศรษฐกิจที่
ค่ะ
เรียกได้ว่ามีอัตรารายได้นี่ที่สูงกว่านะครับไปอยู่ในกลุ่มที่ยกตัวอย่างไปอยู่ในภาคเกษตรนะครับที่ที่ มีเรื่องของค่าจ้างหรือค่าตอบแทนที่ต่ำกว่านะครับรวมไปถึงการที่คนเนี่ยย้ายออกไปจากในระบบนะครับที่อยู่ในประกันสังคมเนี่ย ไปอยู่ในนอกระบบไปอยู่นอกระบบไปทำงานอิสระมากขึ้นนะครับซึ่งก็จะเป็นส่งผลให้เกิดในเรื่องของความอาจจะมีความมั่นคงทางรายได้น้อยลง นะครับฉะนั้นในแง่ของตลาดแรงงานเนี่ยยังมีความอ่อนแอค่อนข้างมากนะครับ Wage price spiral เรามองว่าโอกาสเกิดขึ้นน้อยนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็นในทางตรงกันข้ามเลยคือสิ่งที่เราอาจจะเรียกได้ว่าเราเริ่มมีความเสี่ยงของ
อืม
Stagflation มากขึ้น
อืม
นะครับ ถ้าหากเราดูในช่วงปีที่ผ่านมานะครับตัวของรายได้ที่แท้จริงนะครับเรียกว่ารายได้เราค่อนข้างจะนิ่งๆนะครับแต่ว่าตัวของเงินเฟ้อที่มันปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ทำให้ตัวของรายได้ที่แท้จริงหรืออำนาจซื้อของคนเนี่ยมันมีการปรับลดลงไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ความเสี่ยงตรงนี้ถ้ามันมีต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการที่มีเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นสูงขึ้นมากเนี่ยก็จะทำให้ในเรื่องของโอกาสที่จะเกิด Stagflation ในบ้านเราเนี่ยเริ่มเข้าใกล้ตรงนั้นมากขึ้น
อือฮึ
ครับดรชินวุฒิครับเดี๋ยววันนี้สามสิบมีนาคมจะมีการประชุมของกนง.นะครับหลายฝ่ายก็เชื่อนะครับว่าวันนี้กนง.น่าจะคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่ ศูนย์จุดห้า แต่ขณะเดียวกันน่าจะอาจจะมีประเด็นอื่นๆตอนนี้ EIC ได้มีการประเมินว่าวันนี้อาจจะมีการพูดคุยประเด็นอะไรกันเป็นพิเศษในการประชุมกนง.ไหมครับ
ครับเราก็ยังมองนะฮะว่าวันนี้ก็คงจะคงดอกเบี้ยนะครับที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทั้งปีเนี่ย
อืม
แนวโน้มคือกนง.น่าจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลเรื่องของเสถียรภาพทางเศรษฐกิจเป็นหลักอยู่นะครับ
อืม
ผมว่าประเด็นหลักๆหรือ keyword ที่เราอาจจะต้องจับตามองจับตาฟังนะครับในในวันนี้เนี่ย ของกนง.เนี่ยอาจจะมีสามเรื่องนะครับเรื่องแรกคือในเรื่องของถ้าในเรื่องของการจะมีการพูดถึงเรื่องของคำว่าคาดการณ์เงินเฟ้อหรือค่าจ้างมันจะเป็นยังไงนะครับ มองว่าเงินอัตราการเร่งตัวของเงินเฟ้อล่าสุดเนี่ยมันน่ากังวลหรือเปล่าหรือมันจะนำไปสู่เรื่องของการคาดการณ์เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับอันที่สองคือเรื่องของค่าเงินนะครับว่ากนง.เนี่ยมองเรื่องค่าเงินยังไงนะครับปัจจุบันค่าเงินบาทเราก็อ่อนค่าไประดับหนึ่งนะครับในตรงนี้จะส่งมันเขามองว่าอ่อนเกินไปจนกระทั่งส่งผลกระทบมาสู่เรื่องของการส่งผ่านมาสู่อัตราเงินเฟ้อหรือเปล่านะครับ อันที่สามคือเรื่องของตัวของการท่องเที่ยวนะครับซึ่งกนง.เนี่ยเขามองว่าเขาจะมองว่าตัวของภาคการท่องเที่ยวเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นตัวของภาคเศรษฐกิจที่สำคัญสะท้อนเรื่องของการจ้างงานในบ้านเราเนี่ย เขามองว่าจะฟื้นตัวเร็วหรือไม่นะครับในภาวะที่ภาครัฐนี้เริ่มเปิดประเทศมากขึ้นผมว่าสามประเด็นนี้จะต้องจับตามองครับ
ค่ะ อืมอยากมีคำแนะนำยังไงกับประชาชนนักธุรกิจหรือว่านักลงทุนบ้างในช่วงเวลานี้นะคะเพราะว่าต้องยอมรับว่าบ้านเราเองเนี่ยนะคะอาจจะมี condition หรือว่าเงื่อนไขที่ต่างไปในแง่ของเศรษฐกิจและความเสี่ยงก็อาจจะมากขึ้นจากเรื่องของเงินเฟ้อสูงเกิด Stagflation หรือแม้แต่นโยบายการเงินที่เอ่อเราเห็นการดำเนินเอ่อในรูปแบบที่อาจจะไม่ได้ล้อไปกับในธนาคารกลางหลักหรือกลับมานโยบายการคลังก็อาจจะมี limit ในการที่จะใช้งบประมาณด้วยอะค่ะอยากฝากอะไรให้กับคนที่ฟังอยู่บ้างค่ะดรชินวุฒิ
อืม
ครับผมว่ายกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของตัวของภาคธุรกิจนะครับการที่จะดูเรื่องของต้นทุน ที่ปรับเพิ่มขึ้นดูดูในเรื่องของการส่งผ่านจากธุรกิจที่อยู่ต้นน้ำเนี่ยมาสู่ธุรกิจของเราที่อาจจะอยู่ปลายน้ำมากกว่าเนี่ย อาจจะต้องมีข้อมูลนะครับที่จะมา back up ว่าการส่งผ่านตรงนั้นหรือการที่จะทางธุรกิจต้นน้ำเนี่ยมีการโพสต์ราคาขึ้นมาเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับอันนี้ก็อาจจะสามารถดูจากข้อมูลที่ทุกวันนี้เนี่ยสามารถหาได้ ทางอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มีข้อมูลที่ข้อมูลกลางที่จะสามารถพึ่งพาได้อยู่นะครับเรื่องของการที่จะดูแลเรื่องของ เรื่องของความเสี่ยงเรื่องค่าเงินนะครับการ hedging เนี่ยก็จะเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเงินค่าเงินบาทก็จะมีความผันผวนสูงมากนะครับในภาคของ ตัวของแรงงานเองนะครับแน่นอนว่าตัวเรื่องของการอัตราเงินเฟ้อที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะกระทบท่านนะครับอาจจะกระทบเรื่องของการใช้จ่ายนะครับเราอาจจะต้องหาวิธีการในการที่จะมีการอาจจะเรียกได้ว่าต้องต้องต้องมีการใช้จ่ายอย่างอย่าง smart นะฮะก็ตรงไหนที่เป็นค่าใช้จ่ายที่
อืม
มีการที่จะมีการปรับเพิ่มเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยอาจจะต้องหา substitute หรือหาทางเลือกอื่นๆในการที่จะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้มัน ยังยังยังอยู่ใน budget ของเราอยู่นะครับ
อืม
นะอ่ะชัดเจนมากวันนี้ขอบคุณดรชินวุฒิมากนะครับที่มาพูดคุยกับเราในยามเช้าแบบนี้ขอบคุณครับ
ได้ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดรชินวุฒิ เตชานุวัฒน์นะคะผู้อำนวยการฝ่ายเศรษฐกิจและตลาดการเงินของทาง EIC ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะสิ่งที่เราเห็นแน่นอนนะคะก็คือความเสี่ยงยังมีค่ะโควิด สิบเก้า ยังไม่จบรัสเซียยูเครนยังไม่คลี่คลาย inflation หรือว่าเงินเฟ้อก็ยังสูงอยู่นะคะส่วนถ้าไปดูเศรษฐกิจโลกเองนะคะก็อาจจะต้องติดตามเรื่องความคืบหน้าของสถานการณ์เหล่านี้ส่วนบ้านเราค่ะ EIC ล่าสุดปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจแล้วนะคะจาก สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะอย่าลืมว่าเรายังไม่กลับไปอยู่จุดเดิมนะจุดก่อนโควิด สิบเก้า เลยด้วยส่วนเงินเฟ้อนะคะที่มีโอกาสไปแตะ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะกระทบ consumption โดยเฉพาะครัวเรือนที่มีรายได้น้อยนะคะขณะที่ปัจจัยบวกอาจจะเป็นภาครัฐที่ผ่อนคลายแล้วก็รับนักท่องเที่ยวแต่ Stagflation กลับเป็นความเสี่ยงกับเศรษฐกิจมากขึ้นก็ต้องจับตาการประชุมของกนง.แล้วก็ฝากไว้ให้กับทางนักธุรกิจนะคะรวมถึงประชาชนทั่วไปในช่วงเวลาที่อาจจะท้าทายสักหน่อยค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ